สวัสดีครับเพื่อนๆช่องZITTIRAKนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับอาตี๋รีแอคชั่นอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมา reaction เพลงจากน้องเค้กนะฮะ Red Velvet ห้าสาวนั่นเองนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Feel My Rhythm นะครับ และก็เต้ยได้ไปหาข้อมูลมานะครับ เห็นว่าเพลงนี้ได้รับแรงบันดาลใจผลงานมาจาก Air on the G-String นะครับ โดยออกแบบและสร้างในรูปแบบของโอเปร่าเพื่อให้การแสดงมีความเคารพต่อผลงานที่โด่งดังจากยุคของโยฮันเซบาสเตียนบาร์กนั่นเองนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะ ซึ่งเพลงนี้ก็ยังเพิ่มเสน่ห์และคอนเซปต์สุดพิเศษตามสไตล์ของ Red Velvet เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ดูจากภาพเปิดมาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับศิลปะเพลงดนตรี แล้วก็คิดว่า Red Velvet ก็น่าจะแทรกความเป็นนัยสำคัญ meaning ต่างๆ ไปแต่ละภาพด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูและไปฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Feel My Rhythm นั่นเองนะครับ ว้าว เป็นเหมือนภาพงานอาร์ตงานศิลปะนะฮะชอบเสียงเอกลักษณ์ของวงนี้จังเลย
무도회를 뒤집어 작은 소란을 또 일으켜 This is gonna be a crazy night. 등장부터 인사까지 파격적이게 우리 살짝 놀아 볼까 솔직하게 baby.
มักเน่
지금부터 시작해볼게 Feel my vibe 꽃가루를 날려
โอ้ น้องจอย
폭죽을 더 크게 터뜨려 우리 로망가 편견에 가두지 마 자유로워 지금
ไปเลย โอ้
상상해봐 뭐든지 노래를 따라서 저 달빛에 춤을 춰 바로 지금 Follow my heartbeat 해가 떠올 때까지 Feel my rhythm 멈추지 말아줘 이 순간을 놓지 마 baby. 차는 너던 classic 이제 조금 낯선 다른 차원 같이 Get loud. 상상할 수 없던 걸 시간 속 예고 없이 등장해. 이 밤은 멋지고 우린 fun and wild and brave. 시선을 끄는 emotion Keep me on your direction. 끝없는 black hole처럼 빠져드는 sweet emotion.
โอ้น่ารักจังเลย
너를 태운 채 어디로든 떠날래. 온 세상 모든 경계를 다 휘저을래. 곧 가루를 날려 샴페인을 더 크게 터트려. 더는 어제와 내일에 가두지 마. 자유로워 지금. 상상해봐 뭐든지 우리를 따라서 저 달빛에 춤을 춰. 바로 지금 Follow my heartbeat. 해가 떠올 때까지 멈추지 말아줘. 이 순간을 놓지 마 baby. 아, 온 세상이 멈추는 순간. What I, what I feeling. 어서 내 손을 잡아. 본 적 없던 feeling 빠져드는 you and I. Next time 시계를 돌려 어디로 가볼까? Come on, 또 다시 시작해 you and I.
ชอบแบบภาพวาดอะไรแบบนี้มากเลยฮะ สวยครับ สวยมาก อืม นกเข้าไปแล้วกลายเป็นคน โอ้ย ตกใจทุกทีเลยโลโก้ เอส เอ็ม Entertainment นะครับ Feel My Rhythm จาก Red Velvet The ReVe Festival สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้ยสวยมากแล้วก็มีความผสมผสานได้อย่างลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความเป็น Red Velvet ความเป็นโอเปร่า ความเป็นดนตรีคลาสสิก จากสิ่งที่นำมาเป็น reference นะฮะ ก็โอ้โห มันออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ แล้วก็ชอบมากๆด้วย แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะสาว Red Velvet ซึ่งโอ้โห มีความน่ารักแล้วก็ ผมคนหนึ่งที่เป็นแฟนตัวยงของห้าสาว Red Velvet เลยนะครับยังไงอย่าให้กดติดตามผมไว้นะครับอาตี๋รีแอคชั่นมาอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ ใครอยากให้ผม react เพลงอะไรนะฮะเมนได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะลองดูเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม react ให้ทุกๆเพลงเลยนะครับ ผมไปกดหัวใจทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เตอร์ด้วยครับ กับช่องZITTIRAKวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ